กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MotorMind บ้านของคนรักรถตัวจริง ที่มีหัวใจเต้นไป พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์พลัง และนวัตกรรมถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์ที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่นี่คือที่ของคุณเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถกระบะที่พร้อมจะเขียนนิยามใหม่ ให้กับคำว่าความแกร่ง นี่คือ Toyota Hilux Travo 2026 ชื่อ Hilux เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสัญลักษณ์แห่งความทนทานความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยรถรุ่นนี้คือหนึ่งในตำนานที่ผ่านทุกสภาพถนน และความโหดร้ายของธรรมชาติ มาได้เสมอแต่วันนี้โตโยต้าตัดสินใจยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานความแข็งแรงเข้ากับดีไซน์อนาคต และเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัย Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือคำประกาศถึงยุคใหม่ของพลังและสไตล์ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกโตโยต้ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนอย่างทรงพลัง Hilux Travo ใหม่ดูราวกับรถต้นแบบจากอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นจริง กระจังหน้าแบบทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เรียวคมสะกดทุกสายตารูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแรงแต่ทันสมัยโลโก้ Travo ที่ด้านหน้าโดดเด่นสื่อถึงความมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวเพิ่มความบึกบึน ส่วนรูปทรง โดยรวมได้รับการปรับให้มีความลู่ลมขึ้น เพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์วิศวกรของโตโยต้าใช้วัสดุเหล็กกล้าแรงดึงสูง และอลูมิเนียมที่ทั้งเบาและแข็งแรง เพื่อให้รถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงทนทานเช่นเดิมด้านข้างของตัวรถโดดเด่น ด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอย 20 นิ้วและช่วงล่างที่สูงขึ้นแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง เมื่อมองไปด้านท้ายจะเห็นการออกแบบฝาท้ายใหม่ ที่สวย ล้ำยุคพร้อมไฟท้ายเลดลวดลายอนาคตฝาท้ายเปิด ปิดด้วยระบบไฟฟ้า และมีวัสดุคอมโพสิตที่ป้องกันรอยขีดข่วน และทนต่อทุกสภาพอากาศพื้นกระบะถูกออกแบบ ให้แข็งแรงและสามารถบรรทุกของหนักได้อย่างมั่นใจไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมือทำงาน หรืออุปกรณ์แคมป์ Hilux Travo 2026 ก็พร้อมรับมือได้ทั้งหมด จุดที่โตโยต้ายกระดับมากที่สุดคือหัวใจของมัน เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 300 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 700 นิวตันเมตร พละกำลังระดับนี้ถือว่าเหนือชั้นในกลุ่มรถกระบะไม่ว่าจะลากของหนักหรือปีนเขาสูงเครื่องยนต์ไฮบริดนี้ให้แรงบิดทันที และตอบสนองแบบไร้รอยต่อ ระบบไฮบริดของโตโยต้ายังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันได้ถึง 20%โดยระบบจะสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซล และมอเตอร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อขับในเมืองหรือต้องการความเงียบระบบไฟฟ้าจะทำงานแต่เมื่อถึงเวลาต้องการพลังมอเตอร์ดีเซล จะเข้ามาเสริมทันทีทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างสมดุลและชาญฉลาด เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ Hilux Travo 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นเดียวกับ Land Cruiser 300 ให้โครงสร้างที่แข็งแรงและสมดุลมากขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ พร้อมโช้คแบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน และน้ำหนักบรรทุกเมื่อวิ่งบนถนนเรียบจะนุ่มนวลแต่เมื่อเข้าสู่เส้นทางวิบากก็พร้อมลุยเต็มที่ พวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในเมืองแต่ยังคงความแม่นยำเมื่อขับในเส้นทางขรุขระรัศมีวงเลี้ยวถูกปรับให้แคบลงทำให้รถคล่องตัวขึ้นโหมดการขับมีให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ Off-Road ซึ่งปรับการทำงานของเครื่องยนต์ระบบเกียร์และแรงบิดตามสภาพถนน โดยเฉพาะโหมด Off-Road ที่ช่วยให้การปีนหินลุยโคลนหรือทราย กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MotorMind บ้านของคนรักรถตัวจริง ที่มีหัวใจเต้นไป พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์พลัง และนวัตกรรมถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์ที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่นี่คือที่ของคุณเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถกระบะที่พร้อมจะเขียนนิยามใหม่ ให้กับคำว่าความแกร่ง นี่คือ Toyota Hilux Travo 2026 ชื่อ Hilux เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสัญลักษณ์แห่งความทนทานความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยรถรุ่นนี้คือหนึ่งในตำนานที่ผ่านทุกสภาพถนน และความโหดร้ายของธรรมชาติ มาได้เสมอแต่วันนี้โตโยต้าตัดสินใจยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานความแข็งแรงเข้ากับดีไซน์อนาคต และเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัย Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือคำประกาศถึงยุคใหม่ของพลังและสไตล์ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกโตโยต้ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนอย่างทรงพลัง Hilux Travo ใหม่ดูราวกับรถต้นแบบจากอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นจริง กระจังหน้าแบบทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เรียวคมสะกดทุกสายตารูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแรงแต่ทันสมัยโลโก้ Travo ที่ด้านหน้าโดดเด่น สื่อถึงความมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวเพิ่มความบึกบึน ส่วนรูปทรง โดยรวมได้รับการปรับให้มีความลู่ลมขึ้น เพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์วิศวกรของโตโยต้าใช้วัสดุเหล็กกล้าแรงดึงสูง และอลูมิเนียมที่ทั้งเบาและแข็งแรง เพื่อให้รถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงทนทานเช่นเดิมด้านข้างของตัวรถโดดเด่น ด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอย 20 นิ้วและช่วงล่างที่สูงขึ้นแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง เมื่อมองไปด้านท้ายจะเห็นการออกแบบฝาท้ายใหม่ ที่สวย ล้ำยุคพร้อมไฟท้ายเลดลวดลายอนาคตฝาท้ายเปิด ปิดด้วยระบบไฟฟ้า และมีวัสดุคอมโพสิตที่ป้องกันรอยขีดข่วน และทนต่อทุกสภาพอากาศพื้นกระบะถูกออกแบบ ให้แข็งแรงและสามารถบรรทุกของหนักได้อย่างมั่นใจไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมือทำงาน หรืออุปกรณ์แคมป์ Hilux Travo 2026 ก็พร้อมรับมือได้ทั้งหมด จุดที่โตโยต้ายกระดับมากที่สุดคือหัวใจของมัน เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 300 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 700 นิวตันเมตร พละกำลังระดับนี้ถือว่าเหนือชั้นในกลุ่มรถกระบะไม่ว่าจะลากของหนักหรือปีนเขาสูงเครื่องยนต์ไฮบริดนี้ให้แรงบิดทันที และตอบสนองแบบไร้รอยต่อ ระบบไฮบริดของโตโยต้ายังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันได้ถึง 20%โดยระบบจะสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซล และมอเตอร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อขับในเมืองหรือต้องการความเงียบระบบไฟฟ้าจะทำงานแต่เมื่อถึงเวลาต้องการพลังมอเตอร์ดีเซล จะเข้ามาเสริมทันทีทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างสมดุลและชาญฉลาด เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ Hilux Travo 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นเดียวกับ Land Cruiser 300 ให้โครงสร้างที่แข็งแรงและสมดุลมากขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ พร้อมโช้คแบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน และน้ำหนักบรรทุกเมื่อวิ่งบนถนนเรียบจะนุ่มนวลแต่เมื่อเข้าสู่เส้นทางวิบากก็พร้อมลุยเต็มที่ พวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในเมืองแต่ยังคงความแม่นยำเมื่อขับในเส้นทางขรุขระรัศมีวงเลี้ยวถูกปรับให้แคบลงทำให้รถคล่องตัวขึ้นโหมดการขับมีให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ Off-Road ซึ่งปรับการทำงานของเครื่องยนต์ระบบเกียร์และแรงบิดตามสภาพถนน โดยเฉพาะโหมด Off-Road ที่ช่วยให้การปีนหินลุยโคลนหรือทราย